เตรียมตัว ระวัง สับโดด
เบิกตั๋วเมลาย
ช่วงนี้ก็พบกับเมลายหน้าไม่อาบ เจอกับสมควร แกล้งตูดไม่ล่าง
ไอ้สมควรมันเอารถแม่มันมาขับ เครื่องเดิมๆไม่ได้แต่งอะไรเลย
เมลายมันทำลูกเก่าซิปมาจิสู่ใดนี่
มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ว่าเราทำเครื่องอะไรมา แต่มันขึ้นอยู่ที่ว่าใครอยู่หลังแฮนด์แมงกะไซต่างหาก มึงเข้าใจไหมไอ้สมควร อย่าไปหยอง พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง
ทำคออะไรของมันวะ เดี๋ยวกูทำเด้ง
ให้กูทำได้วะ ให้กูทำได้วะ เตรียมตัว ระวัง สับโดด
สมควรลูกพ่อ อี พี ห้า ตอนทริปผีตาโบ๋ แม่แม่ฉันขอตังค์หนึ่งว่าฉันจะเอาไปแต่งรถ
ตังอะไรของมึงวะตังซื้อข้าวสารกินยังไม่มีเลยมึงจะให้กูเอาตังไหนไปให้มึงแต่งรถอีกนิกกี้มึงจะไปไหมนี่ทริปผีตาโบนี่กูอยากจะไปซับโดดแล้ว ไปเองกูกำลังหาตังค่าน้ำมันอยู่เดี๋ยวได้ตังครบเดี๋ยวกูจะโทรบอกอีกที
ลายสมควรมันหายไปไหนแล้วนิกกี้
กันนะนั่งพนมมืออยู่คอกรถนะมันเครียดกับแม่มันไม่ให้ตังไปแต่งรถ
ถ้าแกไม่ให้เงินฉันไปซื้อท่อสูตรฉันจะนั่งคุกเข่าตรงนี้ตลอดไป
นั่งทำอะไรของมึงวะไอ้สมควร
แม่ฉันไม่ให้ตังค์ไปแต่งรถฉันก็เลยจะคุกเข่าอยู่ตรงนี้ตลอดไป
ขอดีๆอีวิวมันไม่หายมึงต้องไอ้บ้ามึงต้องทำลายข้าวของถ้าเป็นกูนะทุบบ้านจนพังหมดแล้วปะนี่
ทำสิงานมันจีไม่บาปนี้
บาปอะไรของมึงวะไอ้สมควรถ้ามึงมัวแต่กลัวบาปเรามาไล่มึงจะได้แต่งรถตอนสมัยกูเป็นหนุ่มนะกูทุบโอ่งจนพังหมดไม่มานั่งคุกเข่าไหลสาราแบบนี้ดอก
สมัยเอ็มฟีโน่เป็นหนุ่มนะกูเห็นมันไล่ตีแม่มันทุกวัน
เออกูจีไม่ทนแล้ววันนี้กูจีทุบบ้านให้มันพัง อีวิวเอาตังค์มึงมาให้กูแต่งรถเดี๋ยวนี้ต้องกัดฟันโชว์ต้องกัดฟันโชว์
นี่แน่ เอาส้นตีนกูนี่ไปก่อน
เออว่าไงสมควรพังบ้านตามที่พีเอ็มบอกหรือยัง
พังแล้วพังแล้ว
เป็นไงล่ะที่นี่อีวิวให้ตังแต่งรถมาเท่าไรล่ะ
ให้หาอะไรของมึงนอกจากไม่ได้ตังค์กูยังโดนส้นตีนอีก
ถ้าทุบบ้านแล้วยังไม่ได้อีกมึงก็ลองเผาบ้านดูทั่วเออแล้วมึงโทรมาหากูแต่เช้านี่มีอะไรนี่เฮ้อ
นิกกี้บอกตีสามวันนี้ให้ไปร่วมกันที่ปั๊มพรุ่งนี้เช้าจะไปทริปผีตาโบ
โอเคได้เดี๋ยวกูบอกคนอื่นต่อให้
ไอ้สมควรมึงอยู่ไหนไปกรอกน้ำ
เออเอ็มฟีโน่แค่นี้ก่อนเด้อเดี๋ยวฉันไปกรอกน้ำให้แม่ก่อน
มันจีเบิ้ลทำไมวะทำไมไม่จอดเติมดีๆ
อย่าไปว่าเขาเลยลูกค้าคือพระเจ้ามึงท่องไว้ ดูทรงแล้วมันคงเติมมาเต็มถังแล้วแหละ
เติมน้ำมันหน่อยดิ
วันนี้จะเติมน้ำมันอะไรดีครับลูกพี่
เอาแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า V Power ร้อยหนึ่ง
แก๊สโซฮอล์เก้าห้า V Power หนึ่งร้อยบาท โอ้อะไรของมึงเนี่ยแกจะสตาร์ทเครื่องทำไมดับเครื่องก่อนมันอันตราย
ฉันว่าจีเร่งเครื่องไล่น้ำมันเก่าสักหน่อยเร่งไม่ได้นี่
โอ้ยปวดหัวปวดหัวปวดหัว ทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย แม่งแล้วก็เกิดแต่กับกูด้วยนะ
สำหรับเด็กแว้นแล้ว การนัดรวมตัวกันที่ปั๊มน้ำมัน มันเป็นอะไรที่โคตรจ๊าบ
เอาอีกแล้วไอ้พวกแก๊งตูดไม่ล่างออกอาละวาดอีกแล้ว
ตูดไม่ลางมาแล้วตูดไม่ลางมาแล้วแกตูดไม่ลางออกอาละวาดแล้ว แกตูดไม่ลางออกอาละวาดแล้ว ตื่นสายไปผสมปูนเย็นนี้ขอเข้าแก๊งตูดไม่ลางติดถนนแล้วสับโดดบนมาวันชาวบ้านบนหลังคาแต่ว่าพวกเราไม่แค่ถนนนี้พวกกูสร้างมาเพื่อสับโดดแล้วก็แข่งมาฝันของพวกเรามันใหญ่กว่าชนเสาไฟตายไปเป็นเทวดาตัวน้อยรั้วของวัดคือจุดหมายแข่งขันดูใครไวกว่าเจอคนแปลกหน้ามองมาช่วยกันจ้องหาเรื่องมันนักเลงสิ่งเขาว่ากันที่เสียงเสียงดังกว่านั่นแหละคือสิ่ง
มึงจะให้สมควรขับรถออกถนนใหญ่เลยไหมนี่วันนี้
เคยให้มันออกถนนใหญ่ได้นี่ใบขับขี่ก็ไม่มีโดนจ่าบอสจับทำสิไงทีนี่
อีกแล้วนะนิกกี้เราเมื่อไหร่ฉันจะได้ไปซับโดดกับถนนใหญ่สักที
รอให้มึงเป็นผู้ใหญ่ก่อนกูถึงจะให้มึงขับรถออกถนนใหญ่ได้มึงนั่งขี่คอหน้าฝนฟอซ่าไปก่อนเป็นผู้ใหญ่แล้วค่อยขับ
แล้วทำสิไงฉันถึงจะได้เป็นผู้ใหญ่สักทีนี่
มึงมีครอบครัวเป็นของตัวเองนั่นแหละมึงถึงจะเป็นผู้ใหญ่
มารีบรวมเงินกันวันนี้ถึงคิวกูเติมเต็มถังแล้ว
วันนี้จะเติมอะไรดีครับลูกพี่
เก้าห้าเต็มถัง
แก๊งไหนเติมน้ำมันเต็มถังถือว่าแก๊งนั้นเป็นแก๊งลูกคนมีตังค์หรือเรียกว่าเสี่ยรถซิ่ง หากสก๊อยผ่านมาเห็น ก็จะกรีดร้องกันเสียงหลง บางคนก็ขอซ้อนท้ายรถไปเที่ยวงานด้วย
ได้เลยครับพี่เก้าห้าเต็มถังนะมันเงยหน้ามองอะไรของมันวะไปเที่ยวไหนกันครับพี่
ทริปผีตาโบไงมึงเคยไปไหม
เสือแกล้งโคตรจ้าบเลยทำไงฉันถึงจะได้เข้าแกล้งแบบนี้บ้างเนาะ
ไม่ยากดอกแต่มึงจะได้ล้างตูดแค่ปีละครั้งเท่านั้น
ดูจากชื่อแกล้งแล้วคงจะคันตูดกันจริงๆนะพี่
ก็ต้องทนคันเอาเองเพื่อความเท่
เอาเลยไอ้ยักษ์เป่าถังเลย
เปล่าแล้วเปล่าแล้วน้ำมันไหลหรือยังไอเอ็มฟีโน่
ทำไมมันไหลช้าแท้วะ
เสร็จหรือยังเร็วๆปะไหลกูปวดแขน
แล้วทำไมมันไม่เติมกระปั๊มทีละคันกันดีๆวะ
ถ้าเติมทีละคันมันเคยเท่นี่ไอ้สมควร
ตั้งแถวหน้ากระดานเลี้ยงหนึ่ง ตั้งแถวแนวตรงเลี้ยงหนึ่ง ซับโดดเลี้ยงหนึ่งแถวหนาเป็นลัก ซับโดด มาอีกแล้วไอ้พวกแกล้งตูดไม่ล่าง มาแต่ละทีแม่งหนวกหูชิบหาย ทำไมมันไม่มาเงียบๆแบบคนอื่นเขาดึงวะ
เขามาเที่ยวพักผ่อนต้องมาหนวกหูพวกมันอีก
เอาหน้าอย่าไปว่าพวกมันเลย อย่างน้อยพวกมันก็มาช่วยเองซื้อของ
นิกกี้ ฉันหิวข้าวเมื่อไรแกจะพาฉันไปกินข้าวสักที
ใจเย็นๆไอ้สมควร โค้งหน้ามีจุดพักรถเดี๋ยวเองไปแวะกินข้าวกันก็นั่นแหละ ตูดใหญ่คือจีขี่ก่อนใหญ่เนาะขอกูตีสักปาบจีได้ไหมนี่
มึงอย่าให้กูอดไม่ได้เด้ออัน มามาอันกูไม่ไหวแล้ว
ว่าแต่ทำไมนมมึงเด้งดีเถอะวะ มึงใส่ถ่านกี่ก้อนนี่
มันเด้งธรรมชาติโว้ย
ร้านกาแฟมีตั้งเยอะ มึงรู้ไหมทำไมกูถึงชอบมากินแต่ร้านนี่
ก็มึงชอบมาดูนมแม่ค้าไง มึงคิดว่ากูไม่รู้หรือไง
ไอ้ห่านี่มึงรู้ใจกูจริงๆ
ก็กูก็มาดูคือกัน
ไหนมีใครสั่งกาแฟไหมเอ่ย
ใหญ่มากเลยครับแม่ค้า
แกหมายถึงกาแฟใช่ไหม
นมมึงอะไรทำไมไอ้ใหญ่ไปนี่
แม่ค้าแม่ค้าฉันขอกาแฟแก้วหนึ่ง
รอแป๊บหนึ่งเด้อไอ้หนุ่มน้อย
หืมเสียงใครเบิ้ลรถอะไรวะ ทำไมแถวนี้เด็กแว้นมันเยอะแถววะ
พวกนี้ไม่ใช่เด็กแว้นแถวนี้ดอก มันเป็นพวกแก๊งตูดไม่ล่าง มึงเพิ่งเคยมาเที่ยวงานผีตาโบครั้งแรกนี่ไอ้หนุ่ม
ครับเจ๊ แล้วไอ้ที่ว่าแกงตูนไม่ล่างมันคืออะไรล่ะครับเจ๊ ผมไม่เข้าใจ
ก็ไอ้พวกแก๊งมอเตอร์ไซค์ซิ่งนั่นแหละ
ทำไมชื่อแก๊งมันน่ะแอปปรีปะนี่ แล้วมันมาเที่ยวกันทุกปีเลยนี่
เห็นเขาว่ามันออกทริปมาหาน้ำล้างตูดก็คลองปีละครั้งละมั้ง ระวังด้วยเด้ออย่าไปมองหน้าพวกมันล่ะ
ได้เลยครับเจ๊ งั้นผมเอาบอระเพ็ดปั่นแก้วหนึ่ง
ได้เลยจ้ารอแป๊บหนึ่งเด้อ
มาเด้อพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวกันต่อ
ถึงร้านอาหารไหลสมควร เดี๋ยวกูจะพามึงไปกินข้าว
ฉันอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็ขี่หมา
นิกกี้ กูลืมทาครีมกันแดด มึงดูทั่วหน้ากูดำหมดแล้ว
เดินยกไหล่โกงๆ เขาจะได้รู้ว่าเองเป็นนักเลง
พวกมันไปแล้วเงยหน้าได้เลยไอ้หนุ่ม ถ้าไม่อยากมีปัญหามึงก็อย่าไปมองหน้าพวกมัน
เมื่อกี้ฉันมองมันไปที่หนึ่งไม่เห็นเป็นไรเลย
เมื่อกี้มึงมองหน้ากวนส้นตีนกูนี่
ผมไม่ได้มองเลยครับพี่ตูดไม่ล้าง
ไอเอ็มสั่งสอนมันหน่อยดิ เอาอีหาฝนทำไมมึงไม่นั่งลงดีๆยืนค้ำหัวคนใหญ่อยู่นั่นแหละ
มึงที่ให้กูนั่งตรงไหนก็เก้าอี้มันมีแค่สี่อัน
ไหนดูสิ เออวะไอ้ยักษ์ไอ้เอ็มไอ้สมควรถือกระบองตามกูมานี่ ไอ้เหยินมึงใช่ไหมเจ้าของร้านมึงเห็นแกล้งตูนไม่ล่างกูมามึงยังไม่ออกมาต้อนรับอีกนี่
ขอโทษครับพี่พอดีงานผมยุ่งพี่อยากกินอะไรก็สั่งมาได้เลยครับเดี๋ยวผมยกไปให้
มึงไม่เห็นจริงๆใช่ไหมว่าเก้าอี้มันไม่พอไอ้หากิน
งั้นแยกกันนั่งสองโต๊ะได้ไหมครับพี่
มาด้วยกันมันก็ต้องนั่งด้วยกันเองไปต่อโต๊ะเดี๋ยวนี้
ได้เลยครับพี่
ตอนนี้ก็เที่ยงพอดีเดี๋ยวมึงเองพากินข้าวก็ร้านนี่จนกว่าฟ้าจะมืดแล้วค่อยออกเดินทางกันต่อมึงอยากจะกินอะไรก็สั่งกันเลยเดี๋ยววันนี้หัวหน้าแก๊งตูดไม่ล่างจะเลี้ยงหมูมึงเอง ตบมือวะมึงรอหาอะไรกันอยู่ตบมือตบมือตบมือวะ
เย่แกงตูดไม่ล่างจงเจริญแกงตูดไม่ล่างจงเจริญแกงตูดไม่ล่างจงเจริญ
เอาอีกแล้วมากินที่ไรแม่งชอบตะโกนแหกปากมันกินเงียบๆแบบชาวบ้านเขาไม่ได้หรือไงวะแม่งหนวกหูชิบหาย
ยาแรงสุราจะมากาจามานในการเปลี่ยนไปลดน้อยลงได้ไปอยู่ตามกาบแต่เป็นมีคนอยู่
แล้วเมื่อไหร่มันจะไปกันสักทีหากินกูจะปิดร้าน
นี่ไงถึงแล้วงานผีตาโบ
โอ้โห โคตรจ้าบโคตรจ้าบโคตรจ้าบ
มันก็
โคตรจ้าบโคตรจ้าบโคตรจ้าบ
สมควรอย่ากระเดาหัวหน้า
หน้าฝนฟอซ่าแกพาฉันไปดูใกล้ๆหน่อยดิ
พวกเมลายกับไอ้แจ็คก็มาได้ดีนะ
นี่คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้าน ใครอยากเต้นกับผีตาโบก็สามารถไปเต้นกันได้เลย ทำไมเด็กแว่นมันเยอะแท้วะ กูทนไม่ไหวแล้ว แบบนี้มันต้อง มันต้องปลดปล่อย
วันไหนกูก็เมา วันไหนกูก็เมาวันกูก็เมาวันนี้กูก็เมาพรุ่งนี้กูก็เมาวันไหนกูก็เมา วันกูก็เมาวันนี้กูก็เมาพรุ่งนี้กูก็เมา
หมดเวลาสนุกแล้ว ขอให้ทุกคนหยุดเต้น แล้วไปรับประทานอาหารกันที่เต็นท์
แจกหนมฟรี แจกหนมฟรีจ้าแจกหนมฟรีไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มหนมนะหนมนะ กินกี่อันก็ได้นี่มึงอยากกินเท่าไรมึงก็กินไปเถอะฉันห่อกลับเต็นได้ไหมกลัวจะหิวตอนกลางคืน ถ้าไม่เกรงใจเขามึงก็เอาไปให้หมดเลย เกรงใจหาอะไรวะของฟรีต้องเอากลับให้หมดเอง
โคตรจ้าบ ตาตาตาเท่โคตรโคตรจ้าบโคตรจ้าบโคตรจ้าบโคตรเท่โคตรจ้าบโคตรเท่
เมไลทำไงฉันถึงจะเท่แบบแกดึง ฉันอยากมีเมียเป็นสก้อย
มึงต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อน อย่างแรกมึงต้องไปล้างตูดก่อน นี่คือร้านทำสีผมที่ทำแล้วสาวกรี๊ด
ถ้าฉันทำสีผมสก้อยก็จะชอบฉันเลยนี่
ชอบเองกูได้กระดาวสกอยตั้งหลายคนก็เพราะว่าทำสีผมนี่แหละ
วันนี้พวกมึงได้ร่างตูดกันหรือยังนี่
เฮ้ยร่างใดนี้มันต้องจัดที่ไปร่างตูเท่านั้นมันถึงที่ร่างออกไม่งั้นมันร่างไม่ออกดอก
กูก็ว่าอยู่เหม็นอะไรเหมือนตูด มึงไม่คันตูดกันบ้างเหนื่อยนะกูถามจริงๆกูไม่ได้ล้างวันเดียวยังคันยิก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 
บาร์บีคิวกูเมื่อไรจะได้กินวะเสียยูไม่งมัวแต่เต้นอยู่นั่นแหละ มึงย่างเร็วๆปะไรไอ้หากินนี่เมื่อไรมึงจะย่างเสร็จกูหิวข้าวแล้ว
อย่าให้กูอดไม่ได้เด้อไอ้อันตำปาก ในมือมึงก็กินให้หมดก่อนเถอะค่อยมาเอาอันใหม่ ฉันก็เปลี่ยนสีผมตามแกบอกแล้วเมื่อไรฉันจีได้กระเดาสก้อยสักที
ถ้ามึงได้เมียมึงจิกระเดาเป็นนี่ไอ้สมควร
แล้วทำไงฉันถึงจีกระเดาเป็นฮึแกบอกสูตรหน่อยวะ
มึงต้องไปฝึกกระเดาก็เนื้อหมูก่อนมันถึงจะทำเป็น นั่นไงสก้อยออกอาละวาดแล้วจัดการมันเลย
ยาแรงสุราจะมากาจามานในการเปลี่ยนไปลดน้อยลงได้ไปอยู่ตามกาปแต่ไปมีคนดู
โอ้แล้วนี่มันตัวอะไรนี่เมลาย
สก้อยของแท้มันต้องปีนต้นไม้เต้นแบบนี้แหละ มองอะไรไอ้เด็กน้อยหำน้อย
ผมไม่เล็กนะครับ
ตัวนิดเดียวจะใหญ่ได้ยังไงหรือว่ามึงฝังมุกไปยี่สิบเมตร
ฝังมุกอะไรของมึงกูฝังลูกนิมิต
ตอนตีสามหลังเสียงแต่เตือนให้นอนเจอกันที่เต็นท์เบอร์สิบมึงจิกระเดาเป็นนี่ไอ้สมควรมึงต้องลองไปทำกันเนื้อหมูก่อน
แกไม่ต้องห่วงดอกเมลายฉันฝึกกระเดาต้นกล้วยทุกวัน เสียยูขอหมูดิบให้ฉันชิ้นหนึ่งวะเอาชิ้นใหญ่ๆเด้อ
มึงจะเอาไปทำอะไรวะไอ้สมควร
ฉันจะเอาไปฝึกกระเดาให้ชำนาญ
มึงอย่าไปคุยกับไอ้เมลาเยอะปะไหลมันรั่ว
ตีสามแล้วปิดเพลงเราก็เข้านอนกันได้แล้ว เขาจีให้เขานอนแล้วหมู่เองไปช่วยกันเบิ้ลรถก่อนนอนกันก่อนดีกว่า เออดีถ้าคืนไหนกูไม่ได้ฟังเสียงท่อรถกูก็จีนอนไม่หลับคือกัน มันจีเบิร์นรถส่งเพาะมันไปสวรรค์นึกไงไหนหาพวกนี้ อืมสักทีเถอะคนอื่นเขาจีรับจีนอน แล้วเต้นเบอร์ซิปมันอันไหนวะเนี่ย กูเดินหาจนเมื่อยขาแล้ว แล้วไอ้น่ะมันคานทำอะไรวะสิไง
นมนะ นมนะ ไอ้หนม นมนะ จำได้ไหมนมนะ นมนะ
หนมหน้าอะไรของมันวะ ทำซิงี้แล้วสกอยจะชอบนี่ ไม่ได้ไม่ได้ แบบนี้เองต้องทำเด้ง
นมนะ นมหน้าอะไรของมึงกูกินหมดแล้ว
นี่ไง เต้นเบอร์ซิปใช่ไหมนี่ มึงโดนกูแน่คืนนี่ อีสกอย
มาเลยมาเลยกูอยากโดนลูกนิมิตมาเลยมาเลย
หนมนะ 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 หนมนะ
เออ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 